สบายดีทุกคน นี่คือเกสร มาอยู่ที่ตลาดเนาะทุกคน ตลาดคือเดี๋ยวก็ตัวนี้น้ำ
ตลาดตลาดลำพองหรือว่าอองว่าตลาดรถไฟ
วันนี้เข้ามาที่เดียวกันล่ะ
อยู่แถวพันดอก มาหาซื้อของ
มาหาซื้ออันแนวไปขายแล้วก็มาหาซื้อแนวกินน้ำเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันมาน้ำกันก็มีอ้ายเกน้ำอ้ายเกก็ซื้อซื้อไปน้ำแล้วแต่ว่า ตอนนี้เขาก็ซื้อก็ซื้อมีหลายทุกคน ข้างในตลาดก็คือมีอันทางมะกอกมะกล้วยน้ำแล้วก็ มะนาวมะนาวหลายหลายทุกคนเนาะ เลือกเบิ่งมะนาวนี่ก่อน เลือกเบิ่งมะนาวนี่ก่อนเนาะ มะกล้วยก็มีแต่หวีงามๆทุกคนแต่ว่าหวีละสามสิบบาทมันมีแต่แบบ งามเขาก็คีบตามแบบมัน ถูกเนาะนะเรียนสะดุสับลาบอยู่ ป้าดมานี่คือมาใหญ่แท้ วันนี้เกสิมาเลือกมะนาวเขาเบิ่งแล้วทุกคนแล้วมะนาวตัวนี้มันราคามันขึ้นแต่มาซื้อตัวนั้นมีแต่ละหนึ่งบาทกว่าเอง อันอันนี้คือละสองบาทเนาะตัวนี้ แล้วมาเบิ่งดูละ ดูละสองบาทห้าสิบแต่มีความแตกต่างมันนะอีกว่าสิเอาตัวนี้เอา อันนี้จะมาจากบาท
ไปเลือกข้างในก็ได้
อันนี้หมายจากบาท นี่หมายสี่บาททุกคน ประมาณนี้นะ เทียบสองกับสี่
เอาสองบาทสองบาทห้าสิบ
เอามาสองบาทแล้วเนาะ ห้าสิบเอาเอาไปหลาย งบไปหลาย เออมาแบบนุ่มๆมันบอก นี่มา มานี่ก็ง่าย มีคนได้ส่งมา นี่คนคนคนโคเรโคเรโคเร โคเรโคเร สี่ อยากกินข้าวเลยนะโยมจะกินข้าว อ่า
อ่าเอามาแบบเขียวๆนะ
เอาเขียวๆป่ะ
แม่นมันจังแบบอันนั้น
อ่ะ
หาลูกแบบนี้
เอาค่ะ หก บางคือสอนทุกคนหากันเด้อ
บ่มีอยู่ซื้อซื้อไปเพิ่มก็บ่หลายไปเลย
เก้าลูกสิบลูกทุกคน สาม
เอาสิบลูก
นี่ เอาสิบลูกเนาะ ครบละ พ่อค้า สิบลูกค่ะ ห้าบาท อันนี้คือร้านประจำเลยเนาะเขาไม่ได้
YouTube ฝากติดตามไปเด้อ <laughs>
ต้อง ต้องเกสรสาวผู้ไทย
เกสรสาวผู้ไทย
เกสรสาวผู้ไทย แต่เป็นภาษาไทยก็สิออกอัน ห้า
ยิ้วเอาของวะ
ได้ละ เกเห็นอัน ที่เหลือเกาะเขาห้องน่ะ
มันเผาบ่
มันเป็นมัน มันเผามันมันเขายางทุกคนให้เยอะละสิไปเบิ่งก่อนตัวนั้นนะเยอะแห้งๆมันนั่นน่ะปะตามนะ
เอาว่าขนมเยอะว่าขนม เห็นปะ
เท่าไหร่นะมันมีราคาติดไหมจ๊ะ
ถามเพื่อดูถุงจากบ้าน ลองถามพี่เขาว่าถุงเท่าไหร่ ลองอ่านอ่านดู
มันมีหยิบอะไร สิบสองบาท
สิบสอง เอาอันเดียวนั่นเหรอ
ไป
เอานี้ด้วยนี่
จักบาท นี่ หกบาท อืม ขนมเยอะแยะเลยฮะ
ได้ไปเลยนะ นี่นี่นี่เอาไหม เอาปะ
อือ
มาเยอะปะ
ยี่สิบหกบาททุกคน ยี่สิบ หกบาท ป้าขนมมีแต่แนวเป็นตาแซ่บทั้งหมดทุกคนเอ้ยนะ โอ้ ท่านเกียนอันนั้นเกียรสิมาเลยกินเพิ่มหมดคู่อ่านเลยเนี่ยป้าหน้าตาแต่ละอันมีแต่ตัวงามๆทั้งหมดจากอันนี้ของของขนมเพิ่นแล้วเนาะทุกคนมีสีแดงสีเขียวสีส้มพอชมพูอ๋อตัวเกเห็นแล้วเป็นตาเยอะเลย <laughs> คันมีตังหลายนี่เกสิจัดซิมเหมือนคู่อ่านเบิ่งอ๋อตัว สะอ่อนขนมเด้ เป็นตาหิวเป็นตาแซ่บเลยเนาะโห โอ้เกเห็นเต็งมากินขนมฮะอันนั้นนี่นี่ โอ้เต็มอยู่ขนมนะ เป็นตากินแห้งๆแต่ว่าเอาสองอันก็พอเนาะเราก็ได้ขนมกับมะนาวแล้วจ้ะ ตอนนี้คือลูกค้าเขาเยอะมากเลยเบิ่งทุกคน ยางเอาไปจนว่าไปรอคิวผู้ใด ฮึบพี่ลูกน้ำก็อยู่ด้านนอกจ้ะ มือกล้องส่วนตัวปะ ไปซื้อมั่ง
อืมซาลาเปานำ
ซาลาเปาอื้อแบบน่ะสวาซื้อมาให้เรากินนะบ่ เยอะเด้
ไฟผลก็
เบิ่งดู
ใส่หมูสับ มันมีหมูสับ
เขาเคยกินแบบสวัสดอัน ซื้อมาเฮอะนะแซ่บๆหิวเด้
อันนี้หมูสับ อยากกินบ่หมูสับนะ
หิวข้าวแห้งๆ
แซ่บบ่
เนื้อมันเป็นสีอันแดงๆนะบ่
บ่อันนั้นถ้าถ้าสีแดงนะเนื้อหมูแดงแล้วก็เนื้อไอ้
อันนี้หมูสับนะเนื้อดำๆนะ
ไอ้สีสีขาวๆแล้วมันเนื้อหมู
แม่นบ่
เยอะบ่
เอาได้ว่า
เอาเลย <laughs> เกินงบแล้วมื้อนี้ขายได้มื้อนี้เบิดเลยเงินข้อยกำไร เพิ่นเอาไปจ่ายเงินเนาะ ได้ละ
ได้นะ กินแล้วได้บุญ เลิกกินข้าว
หิวแห้งบ่
เดี๋ยวนี้ได้ หนึ่งโมงสองโมงวันคนเลิกแต่อาหารไข่ปลาหมึกแล้วเรากินกินข้าว
แซ่บบ่
อืม
โอเคอยู่บ่
แบบ ฝากติดตามเลยเด้อ ช่องยูทูบเกสรสาวผู้ไทย ได้กินห่านจ้ะ บนมาตู้เลยขึ้นกูมาย่างมัน อันนี้ขายเท่าไหร่ หัวใหญ่ หัวใหญ่สามสิบบาท น้ำสาม
อันใหญ่เท่าเลย
สามสิบบาท
อันน้อยเด้
อันน้อยเท่าไหร่คะเท่าไหร่ อันนี้ยี่สิบห้า
เอาอันใหญ่ก็ได้
ยี่สิบห้า
อันใหญ่สามสิบเหรอ
สามสิบ
อันใหญ่
แต่ว่ามันยังไม่สุก รอตั้งนาน ยี่สิบไม่ได้หรอคะ
สาวเกตต่อราคาแม่ค้าทุกคน <laughs> เอาไปเลย อิ่มบ่โหเดียวนะ
หืม
อิ่มบ่
อิ่มอยู่
เห็นเพิ่นเลยก็เหมาหมดทุกคนเพิ่นหิวข้าว <laughs> ลงจากไลฟ์สดแล้วก็เพิ่นหิวข้าว
สั่นหมดแล้ว
บ่มีเหรียญห้าบ่
มันหายาก
เออ ไปซื้อเพอต่อละ
ตามอยากมาเลาะเบิ่ง เอาไปหนังเลย เนาะคำนี้ส่งแล้ววะ เขาเห็นป้ายงามเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้เลย
ไปหยัง
ลองเบิ่งไหมนี่
อืมมีหลายอย่าง
คักเนาะเห็นป้ายเป็นนี้กะ เป็นอันแต่ละราคาแต่ละราคาเบิ่งกันยังไง
ที่เด้อ
ผักนี่โลจักบาท
สาวบ้าน
โอ้อันนี้โลสองห้า
ไปหยังวะ
กะหล่ำยี่สิบ ป้ายมันรุด
มีกับหมูมีมีหมูมีผักอาหารสดมีเบิด
เอ้า
เอาบ่
จับได้บ่ นี่พี่น้องแซ่บๆเลยอันนี้
ก็เอาเอากำนึงก็ได้
แกงบ่ อันนี้คือกำนึงแม่นบ่ เดี๋ยวมาพา
เพิ่นมาจ่ายตลาดได้มื้อนี้ ซื้อชะอมไปหนึ่งกำเอาไปแกงกินทุกคนเคย เคยกินอยู่บ่แกง แกงผักคะนะ
ว่าแถวนี้เขาคือจักเล่นงามแท้เออป้ายมาเบิ่งดู อืมอยากกินกุ้งเด้เนาะ
อยากกินกุ้ง มันแห้งหลาย
มื้อนะเวลามานะเก็บก็เหงานอนง่วงนอนแล้วเมื่อตับเนี่ยจะเอาไปส้ม แล้วก็โนโน่เผ็ดๆของมากที่หนึ่งเลยโค ไปเล่นได้แล้วบ่ มักเล่น ได้ยัง
ก็มีอยู่ จากบ้านเขาเก
เมื่อ
จากบ้านมะฮุงนะ
เจ็ดบาทเนาะ
เขาถามไปเลย
อ้ามีแต่ปลาแท้ ก็เป็นตาแซ่บแท้ล่ะ อืมเยอะเด้เนาะ อื คือมาหลงหลายในหอยแครงก็มี ปาดแนวอีแม่เยอะเดี๋ยวนี้เสือเยอะมีอยู่บ้านเด้เนาะ
เดี๋ยวหอยแครง
ปาดทุกคนเด้อ ตัวกุ้งตัวใหญ่แท้เนาะ ใหญ่คักอีหลีกุ้งนะ ตัวละโลละสามร้อยผู้อืมอันนี้บ่กุ้งอันล็อบสเตอร์นะ แม่นบ่ ใหญ่อีหลีสามร้อยกว่าผู้ใดเนาะโลนึงก็
ข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยทุกคนวันนี้เราก็สิเข้ามาย่างเบิ่งอาคาร B ก่อนเนาะ ตอนที่เรายังมาสิเป็นอาคาร D อาคารสุดท้ายก่อนป้าทางนี้ก็ โอ้แต่แนวอยู่แนวกินเนาะทุกคนเนาะ ใหญ่แห้งตลาดนี้เนาะ ป้าตัวกุ้งก็มีโอ้ยเยอะเด้ โอ้กุ้งใหญ่ทั้งหมด นะทุกคนมาแต่งน้อย ถุงละยี่สิบบาทนะสิเป็นโลนึงเนาะมีแต่แนวนี้ละสามบาทสามสิบบาททั้งหมดผักงานนะโคตรหลายเลยทุกคนเอ้ยคือมาตลาดนี้นะได้ครบจบในบอนเดียวเลย ว้าราคาผักอยู่นี่ทุกคนเอ้ย สามห้าบาทห้าสิบบาท มันติดป้ายในนี้เลยเนาะ ให้ทุกคน มากกับมีท่านได้เผื่อได้กินแต่มันลำไยอย่างเดียว ก็สิซื้อเครื่องมาขาย ซื้อเครื่องไปขายอันนั้นเนาะกับไปหาเราซื้อน้ำอยู่น้ำกิน
ได้พอได้แล้ว
ตัวงามๆเด้อ ได้ละไอ้ นี่มันเป็นสาวผมสั้น สามพี่น้องเออสามพี่น้องค่ะ เอ้าปลา ปลาปลาปลา โอ้ปลาอ้อแต่อันสร้างบอก
ไปยังยัง
ปลาหลายแห้ง มันตุ๋นเอามาแต่อันวันเพิ่นขายคนเมื่อกี้นะ รู้เท่าหลังเป็นก็สิเป็นกุ้งเนาะ โดยทะเลค่ะมีได้ซื้อกินเราผมมีกิน มีแต่เงินอัน มาไปลงทุนไปอันซื้อเครื่องขายมาหน้าเนาะ สวัสดีพี่ชาย อันนี้ซื้อพี่ต้นเนาะเป็นพี่พี่ชายดูว่าเป็นไอ้แท้ๆของเกสรเองวันนี้ก็มาเลาะอันตลาดน้ำกันอ้ามือฮัสสั้นแล้วนี่เข้า ฮ้อนฮ้อน เอาดิ โอ้ย อ๋อท่านเอเข้าไป สวัสดีค่ะ ไปถ่ายเอ้ย ไปถ่ายได้เอ้ย วิดวิววิดวิวอยู่คนยังเราตลาดนั่น มาไทยแน่มาไทยแน่
ยัง
เมิดแล้วบัดนี้เนาะ อาคารเอบ่มีบ่จ้ะ เห็นแต่อาคารบี ปะมาหายังเลาะนี่ก็ หิวเครื่องนำเนาะแต่ละมื้อ หิวเครื่องหิวเครื่อง โอ้เส้นนี้เราบ่ได้เคยมาฮอดพี่จะเธอเนาะเอ้ย อ่ะถือซอย
ลูกลูกลูกซีน
โอ้ ร้านใหญ่อีหลีอยู่บ้านเราบ่เคยเห็นเลยใหญ่แบบนี้ รถรถ รถจ้ารถ
รถรถรถ
เห็นแล้ว
น้ำโทรศัพท์
มื้อมื้ออื่นน่ะแม่นบ่วันที่หนึ่งหรือมื้อฮื้อ
อืม
มื้อนี้ที่เก้าแล้ว มื้ออื่น
อืม
เออพอมื้อนี้วันที่เก้าเนาะมาไทย
วันนี้
เออมื้ออื่นวันที่หนึ่งถ้าบ่แม่นเฮานอนแล้วเฮาตื่นมาแล้วบ่แม่นที่หนึ่งมื้อผมมื้ออื่น ดูเด้อ
ดูดีนะ
โอ้ตลาดรถไฟรางรถไฟ ใหญ่แฮง ไป ว้าวพี่ลุงน้ำมาเดินตลาดจ้าวันนี้ แม่ค้าปลาหมึกมาเดินตลาดจ้ะทุกคน อยู่ที่ตลาดรางรถไฟนะพี่น้อง เมื่อกี้เอ้ยเกดเป็นอันมือกล้องมาเนี่ยละเกดเป็นเป็นมือกล้องเหรอเอ้ยเนาะ ป้าตรงภาคอีดิ ไปเชื่อปะ เดี๋ยวพาบายบายยางก่อน ตลาดเพิ่นคือแบบใหญ่แห้งพี่น้อง ตอนนี้นะทรงประมาณตีสองทุกคนตีสองกว่าๆอยู่บ้านเกดก็ห้องมาประมาณ ตีสามแล้ว
ผู้ชายคนนั้นในที่กับหมู่กันสองคนได้บ่
ป้าด อ่ะถ่ายได้ถ่ายได้จ้ะฝากติดตามนะเด้อ
แม่ติดตามอยู่
ฝากติดตาม
ฝากติดตามนะดู
เอาบ่จักเฟซ
เจอซ้ำนะ
ช่องเกสรสาวบุไทย
อ้าว
เออ ยูทูบ อีหลีได้ <laughs> บอกเขาเพิ่นติดตามเพิ่นเนาะ ไปไปหารถซื้อผักกะหล่ำ
คือผักกะหล่ำมาซื้อเอ้ยคือก็มา
มากินกับมึงนะ
เออ
โอเค ปิดท้ายด้วยซื้อผักกะหล่ำเนาะพี่น้อง
โอ้ไปซื้อ
โอ้โหงามเลย งามเนาะงามคือคนเลยเนาะ
นายใหญ่นายใหญ่คน
เออเอาตัวใหญ่ๆอย่างนั้นจะได้หลาย ฮะ เอ้ามื้อนี้พ่อค้าคือน้อยแท้ <laughs> พ่อค้าคือเหลือผู้เดียวมื้อนี้ ปกติสองสามคนผู้เดียว เด็กวีนบอก พ่อค้าเพิ่นฟังเพลงไปนำเนาะพี่น้อง
แล้วพอฝากติดตามแล้วนะ
พ่อค้าบ่ถามมาหอกก็บ่กล้าบอก สามสิบบาทจ่ายเลย
เลย
กัดส่งแลนเลย ติดคนก็ได้บ่เนาะอย่าติดสิ่งเลย ไปไปไปย่างย่างมัน แล้วสุดท้ายเราก็ออกมาแต่ตลาดรางรถไฟเนาะพี่น้อง วันนี้ก็สีเลาะกลับละ ตอนนี้แล้วทุกคนในคลิปเลาะตลาดเราก็ เลาะซื้อเครื่องเราก็สิประมาณนี้เนาะ เอค่ะก็ออกกระลำซื้อของอ้อยน้อยพี่ เข้ามาวันนี้นะ ส่วนอันเครื่องซื้อไปขายนะไอ้บุญเอาไปแล้วเนาะเป็นไอ้ของเกสรกับไอ้ของ เอ้ยลูน้ำนะทุกคนมาเบิ่งเครื่องเฮามานี้นะ จะมีมะฮุ่ง มะฮุ่งแล้วก็มันมันแก้วเกคูนึงอันนี้ก็โหเลยยี่สิบห้าบาททุกคน แล้วก็มี
หมดเขาเลยแล้วมันนี้นะ
ซาลาเปาเกกินมานี่ เยอะกินข้าวเลิกตั้งแต่บ่แม่นเลิกเก็บหานจะตีหนึ่งไปปลายทุกคนแล้วก็เกณฑ์หาตื่นมาตั้งแต่สี่สี่โมงออกบ่แม่นกินข้าวตอนเช้ามาสี่โมงแล้วก็มาเปิดร้าน มันร้านขายแล้วก็มาปิดร้านส่งประมาณตีหนึ่งกว่าๆแล้วเยอะเข้าแห้งแห้งจนว่าสิสั่นเลยนี่นะ ก่อนสิมาฮอดได้ทุกคนเอ้ยไปเปิดบ่บัดนี้เอ้ย ไปบ๊ายบาย พี เอฟ ซี ทุกคนดู บ๊ายบายเด้อทุกคนคลิปเลาะตลาดมื้อนี้ก็เกกับเอ้ยลูน้ำก็สิกลับก่อนมากับเอ้ยลูน้ำอ้ายเกกับ เอ้ยเอ้ยลูน้ำนะพี่เนี่ยบ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า